เนี่ยครับอำเภอเมืองประจวบนะจ๊ะเนี่ยฮะ โอ้นี่เป็น วิวโทรทัศน์ อะไรเลย มีวัดบนภูเขาเลยฮะ โอ้นี่สนามกีฬาครับโอ้โหดีจังเลย ไหนว่า เขา ช่องลมใช่ไหม ไม่วัดวัดวัดเขาช่องลมโอ้เนี่ยมี มันในมันในที่เราทีวีที่เราเคยดูมีมีมีช่องลมยิงด้วยจริงด้วยเห็นไหมฮะท่านผู้ชม จะเห็นนะจริงๆด้วยโอ้จริงด้วยเหมือนใน ช่องลมจริงด้วยอ่ะอ่า บรรยากาศนะครับท่านผู้ชม อ่า อ่าแน่ อ่าประจวบคีรีขันธ์ อ่าวน้อยศูนย์ราชการ นี่เห็นผมผมเดาว่ามันจวนผู้ว่าแน่ๆเลยชัวร์ วัดธรรมะอะไรเนี่ย อารามเนี่ย เราจะจริงๆด้วยเดาถูกครับสารกลางจริงๆด้วย สวยมาก โอ้โหคลาสสิกมากครับท่านผู้ชมครับ คลาสสิกคลาสสิก เออฮะ โอ้ยบันไดขึ้นครับโอ้โห วิวิบากมากครับ ครับ
Wait, there's monkeys.
Yeah, I guess so.
On the mountain
Look, little monkeys right there, right there.
อันนี้วัดนี่วัดวัดอันอันนี้สวยจ้ะนะ
Malik, Malik. Hey,
โอ้ nice nice
baby, there's monkeys. Look at the monkeys.
โอ้ย
Yeah, there's monkeys. They're right up there.
เขา ครับเนี่ยบรรยากาศเขา
They're there.
Right here somewhere.
มี
Look, there's some right here under the tree.
บัน ดงบันบันไดนะจ๊ะเนี่ย
Look, under the tree.
มันคงขึ้นได้หลายทางมั้ง นะฮะ
One, two.
เออ เดินกันกันอ้วกครับท่านผู้ชมเนี่ย อีสะอ้วกครับ แต่เขาคงมีทาง ทางที่มันง่ายสุดอะ อ่า โอ้วิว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 สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห วิวสวย
Oh wow, that's pretty.
วิวสวยครับท่านผู้ชมโอ้ยเนี่ยดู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 สิ โอ้สวยสวยสวย วิวสวยมากเลย อ่ะ
The water's so low, the boats are like not
สวยโอ้โหวิวสวยอ่ะนะ
It's coming up.
There's the tide.